ตลินีนะคะ Happy Money Daily นะคะ
ไข่ปลา
ศูนย์การค้าเอ็มพาร์คนะคะแล้วก็รวมถึงจิตอาสาที่น่ารักทุกท่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ็มพาร์คเองนะคะมหาวิทยาลัยวงศ์ชวนิคุณ
101 ครับ
แล้วก็คุณครูจากโรงเรียนยานะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลด้วยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในโครงการดีๆปันกันนะคะปัน
เสือดาวการกุศล
เงินเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆนะคะปันความสุขในโคราชปันกันครบรอบ 10 ปีของเรานะคะแล้วก็กิจกรรมในวันนี้มีรางวัลใหญ่รอท่านอยู่
อันไหนทีวีครับ
สมาร์ททีวี
อ๋อ
สมาร์ททีวี 55นิ้วนะคะ
อันนี้ครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้า จักรยานพัดลมออกไปแล้วรางวัลใหญ่ 6 ล้านลอตเตอรี่ค่ะรออยู่รางวัลใหญ่ปีนี้อาจเกิดที่โคราชปันกัน โคราชปันกันของเราเดินทางมาถึง
อ๋อ
10 ปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ทีวีเหรอ หาทีวีก่อน
เราสามารถ
อันนี้ใช่ไหมทีวี
ร่วมเป็นนำรายได้นะคะเป็นทุนการศึกษาให้น้องๆได้หลายพันคนเลยนะคะตลอด 10 ปีที่ผ่านมาแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆให้เกิดขึ้นในโคราช ตอนนี้รออยู่ว่าสมาร์ททีวีจะเป็นของใครนะคะ พัดลมออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะออกไป2ตัวแล้วนะคะแล้วก็ตุ๊กตาก็มีนะคะสมาร์ททีวี 55 นิ้วกระติกน้ำร้อนกาน้ำร้อนนะคะ
ทีวีจงมา
แล้วก็ ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสียเงินอะไรได้โชคฟรีๆค่ะท่านแวะบูธ CMC กันนะคะท่านจะได้ voucher เงินสด voucher 100 บาทนะคะ สามารถใช้ซื้อของได้ที่ดีแคทลอนนะคะของอุปกรณ์กีฬานะคุณภาพดีนะคะราคามิตรภาพนะคะ ที่ชั้นหนึ่งนะคะโคราชดีแคทลอนโคราชนะคะ
ของพี่ผู้ชายครับลุ้นด้านนี้เลยครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะน่าจะหลังบ่าย 2นะคะจะมีกิจกรรม B-boy นะคะฮิปฮอปตู้ dance นะคะเวิร์กช็อปแต่ตอนนี้นะคะด้านในเรามีกิจกรรมเวิร์กช็อป
9 1
DIY นะคะหากใครพาบุตรหลานของท่านมาสามารถพาไปด้านใน MCC Hall ได้ นอกจากนี้ไฮไลท์นะคะบ่าย 3ประมูล นาฬิกาปาเต๊ะนะคะกระเป๋า Dior นะคะมูลค่าหลักแสนวันนี้ มาประมูลในราคาเริ่มต้นหลักร้อยหลักพันเท่านั้นนะคะ ท่านใดอยากทราบว่าสินค้า rare item มีอะไรบ้างให้ท่านเข้าไปที่เพจโคราชปันกันนะคะ
นี่ 100 บาท
สินค้าประมูลกว่า 30 รายการเลยนะคะวันนี้มูลค่าหลายล้านเลยนะคะ
โอ้ทีวีไม่ได้
กระเป๋าจากคุณเต๊กนะคะรอง